ความเส้นอีสานสวัสดียามเช้าพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนครับ เขาป่าหาเห็ดที่เก่าครับพี่น้อง มาครับไปหลุนกันน้ำกันครับผมครับมาถึงป่าบ่าวคอมกระพอแล้วครับเห็ดดอกแรกของเฮาครับผม นี่พี่น้อง เห็ดตับเต่านะครับผม ข้างๆกันครับ นี่ เพิ่นดุดขึ้นบ่ได้เนาะครับ แต่บานครับผม บานแต่กระแกนครับ ออกห่างๆครับผม นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับผม งามๆนะครับ ออกห่างๆนะครับผม กี่กระเดือนครับผม ก็ออกอยู่นะครับแต่ว่าออกห่างๆย่างใกล้เติบผมอีกดอกหนึ่งครับเท่าๆผม นี่ครับ นี่ครับ เท่าแล้ว ไว้เพิ่นเป็นเสือนะครับผม ดอกนี้ดำปื้อๆเลยครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับผม ปีนี้จักออกจังไดบุพี่น้อง ออกมาละดอกสองดอกครับ แต่ดอกนี้ก็ยังแก่นอยู่ครับ นี่ หม้องนี้มีสองดอกครับผม นี่ ดอกกำลังงามๆเลยครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับผม ดอกนี้ก็อยากจูมนะครับกำลังงามๆเลย อุ้ยงามครับครับผม นี่นังแหล่ครับผม ออกดอกเดียวเปิงเคืองเลยครับ นี่ นี่ครับพออีกแล้วครับ ดอกหนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึงครับผม ดอกกระซิบบ่ค่อยใหญ่นะครับ ดอกเลือตาเขาครับผม เห็นบ่ครับ ดอกน้อยๆครับดอกนี้กำลังตะหักเลยครับ อืมตุปุอยู่ครับผม ดอกนี้อยากสิบานแล้วครับ ครับผลงานของบ่าวคอมครับผม มาย่างข้าวเดียวหนึงครับคือคิดว่าสิมาจอบเบิ่งว่ามีเห็ดหยังออกบ่เนาะครับผม นี่ ย่างข้าวเดียวก็ยังได้พอแกงอยู่ครับผม ผมเห็ดที่บ่าวคอมหามาครับผม ก็จะพาพี่น้องมาแกงนะครับผม แกงพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เย็ดเตาและนางฝอบพี่น้อง ครับก็สิมาปาดขาแล้วก็ล้างน้ำเนาะครับผมก็จังสิได้แกงเนาะครับ นี่ครับล้างเห็ด
เขาบอกว่าเป็นตาแซ่บ
เบิ่งกะละมังล้างเห็ดพี่น้อง ล้างได้อยู่ดอกสองตา <laughs> ล้างแล้วก็แยกชิ้นส่วนเนาะพี่น้องแล้วก็ เอาน้ำใส่แล้วก็ไปข้างไฟนะครับผม นี่
แล้วก็ไปแกง
ครับก็สิพาพี่น้อง มาเก็บผักอีตูไว้ไปใส่แกงเห็ดเนาะครับผม ผักอีตูยายเตานะครับ นี่ ผักอีตูลาวนะครับ หรือใบแมงลักนะครับผม โอ้มือไฟพี่น้อง นี่ครับ มือไฟกัดพี่น้องผักอีตูของเฮา แล้วก็แม่เตาก็กำลัง เตรียมบักพริกเนาะครับผม
เขาเขาได้ยินนำ
ก็ได้ยินครับกะข้างหม้อเลยเนาะครับผมนี่ ข้างหม้อของเฮาน้ำน้ำฟดนะครับเฮาก็ใส่ส้มลงไปนะครับผม ใส่ส้มแล้วก็ใส่บักพริกที่เฮาตำครับนี่
เขาบ่ฮู้แกงเขาต้องบอกเขา คือแทบมันจะลาดอยู่
เอ้าเฮาก็เริ่มสุกแล้วเห็ดเรา ก็ใส่บักพริกที่ตำลงไปนะครับผม นี่ มื้อนี้ก็สิแกงแบบง่ายๆนะครับบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อยานางบ่ได้อันนี้นะครับ ครับ ก็เริ่มปรุงนะครับ
คือบ่โดมละอัน
น้ำปลาแดกของเรานะครับผม แต่มันไอ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับผม ใส่ผงนัวแล้วบ่
อืม
นี่นะครับสมโมงบิดบิดนะครับให้มัน ให้ความสมมันออกจากใบนะครับนี่ คนลงไปครับผม แม่ครัวข่อยจะเป็นไอดี ครับก็เป็นรสดีนะครับรสดีน้อยหนึ่ง ผงผงชูรสนะครับ น้อยหนึ่ง เครื่องปรุงก็สิมีอยู่ส่ำนี้แหละครับ มีปลาแดกมีรสดีน้อยหนึ่งแล้วก็ผงชูรสนะครับ สมโมงนะครับแล้วก็ ทาให้ส้ม สุกนะครับ เราจั่งใส่ผักอีตูที่เราเก็บมานะครับลงไปก็ ส่ำนั้นนะครับก็บ่ได้มีหยังหลาย เอานะครับใส่ผักอีตูลงแล้วนะครับ
คนนี้ส้มแตง
สดร้อนๆเลย
นี่ครับตะฟ้องเปิดงานอันนี้ซุปบะเขือยายเตาครับผม อันนี้แกงหน่อไม้นะครับ อันนี้ตำหมักแตงตะฟองนะครับผม ส่วนแกงเห็ดครับ ข้ามเขายังไง ยายเตาเป่าแล้วเป่าอีกอยู่ครับ
อืม ยอด
ตำน้ำกันไม่ไป
สดคำใหญ่ๆแล้วครับพี่น้องมาครับมากินน้ำกันครับผม
เอาเอาเอามาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อ
นี่มาสดน้ำกันเลยครับแกงเห็ดห่อนๆแซ่บหลายได้อพี่น้อง กินข้าวอยู่สวนนะครับสวนตะฟองสวนยายเตาครับผม
เอากินบัด
สดคำใหญ่ๆเลยครับ ครับบ่าวคอมกสิขอ ปิดคลิปแล้วก็กินข้าวก่อนเนาะครับผม
เอามาเบิ่งหม้อข้าวยังหลายเลย
ครับพอกันคลิปหน้าครับผม
กินบ่